เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุณเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เคยน่าความไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มในกว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหม เร <depression. S 2> <Rabbi. S 1> ่งเราเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหม ที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม